จะนี่ไงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะเดินไปโอเลอร์ แม่ผาบุกโลเนาะแม่ผาบุกโลเนี่ยโอเลอร์ตำบลแม่แดดอำเภอกัลยาณิวัฒนาเวกิแม่เนาะ เมื่อเกเกโมเมื่อสมบัมโมเดินเมื่อดำ สิริชัย เมื่อสิริชัยโมเนาะสักแค่อุทานเนาะเดี๋ยวพวกน่าทาเลอเมื่ออุบัติเนาะ
你把我不用啥子，比较早开始是，你记得我，么，么จะขายวุฒิลี <coughs> 日本的体育跳。嗯，那么，我出来他不画，我那都不来去了，你妈不他不个路都没一些嘛，你，替我是鬼嘛，也不个路都没。都不来去不在有的他来，没都不来去不来你妈。 <coughs> 莫咪吼这巴咪巴，这巴咪巴个家，咪巴吼巴巴勒nha ba pa le nha ke cha ho de ke ho ba pa ho te ma pe ke cha ke la pe bu sa do ka di ze ze ba ho a sa se cha sa la ho de ke ho ba pa ho te ma pe ke cha ke la pe bu a. Ho si zu la me ta le la me ta le เกจา เลเปลตามู โค เฮติ มู โค เฮเต เก จา มาบูตุสุตุปีย มาบูโคเดเก เนบูเวเส โค สีซู ลา เม ตาทา ลา เมตาทา เก จา เลเปล ตามู โค เต ลา มู โค เต ลา เก จา นาซาโคเด เก โคเด เก ทำบุคคลเนี่ย ใช่สิ มอพอมือ บูคูคูบูเอบูเอ บูคูคู โกนอเมเนคุนอทีโตเมลาคา อีเลวอนเนเซโซ จอเลบยอ บูเกโมอาซาเควทูบูเอบูเอซาเควทู โกนอเมเนคุนอทีโตเมลาคา อีเลวอนเนเซโซ จอเลบยอ สวัสดี ทำงาน ทำบุคคลไปคลิปเลยเลยหมอ แล้วทำจะจัดได้หมอ ฮัลเล เลลาราโคดา โคดาซบานาโกดอซา เล เลเลลาราคาที ลา ราคาทีซ บานาเป บาเน พอ เจโบเด วาเตเว ขอตืออาพออาภาเว กาดอเลดอเด พอ ทุโบพา ทาลียา พอ เฟ มิลอตลา พอกวโบ เจโบ จอ พอพาลูโจ ลูโจโค ปาจีพอเจโอเต เด พอลูเลหาเช ลูวาตาวเล เลเปร เปรยมาเนเต เส เล เลสิวาลาคอที คอทีเด อาลาเป บาเน มี จื เนสลูโต ขอ เนส ล ปยา เจอกว่าเตเพลกว่าเลซากว่าลอตีดูมือเชวา เจอ จีจะก็ เลดอ เจอ ก็จะลอเจสาวสาว จะลอเตเวอ สา โอเน นาเล พอทูสาวเน พอทู เด นี ซอเด นีจู เดนีซอเด สา โอเน นาเล พอบอ สาวเน พอบอ เด นี จูเด นีซอ เดนีจูเด ยาโก เอโก เอซาโกเอ เว โกเวแค่เจ ดูบาลูเอ สา โอเน นาเล กุกุสาโอเนนาเล กุครุที เล ครีเน ซาดูทีเล กู โกเมซีดาพอ ดาพอ ดูเดทา พอเตเว เล สา โอตาอีเมเต บู เต บูสี เลตาสาวาบู ลอ ลอเดญาลา ควีเลคอ ลอรา ฮิเล จืเตชา อุปนบาลิมอตูกันเลยส ฮะ แล้วก็ตู้ซาเทแล้วก็ซาเท บาลิ
Di dalam
แล้วก็ตู้ที่ จอโทดอเรรอคอ เร รอคอเล ทีอาว ที วอกวอดินา ภาษา จา ลอ จา ลอ โอเต มือ เป บา เน มีดอเล จา ดีก ลือ ပှဲၤလၢ เส คีดอเล จา Tu puene bali nawa <coughs> puene bali ကလူမူရချေကလူမူရချေဘာပွနေပါလီ
这个没参加了，不，
ฮะอุทามุลาพิลาเด
他多空啊，他不空的。
นี่เมื่อให้โอเคมาทาก็เจอแล้วเนาะทาบุโคนะทามุทาพอนะทาลาพิลาเดดับเลืออะไร